เดี๋ยวพี่พาน้องไปเข้าหอนะ
เข้าหอเลยเหรอ
เออแขกกลับหมดแล้วที่งานน่ะ
แล้ว จริงเหรอแล้วเวลาเข้าหอเขาทำอะไรมั่งอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ทำให้เลย ไม่อยาก
เขาทำยังไงนะ
เออนี่พิเศษเลยเป็นโรงแรมของเราเอง
จริงเหรอ
เออ
นี่โรงแรมพี่เหรอ
ไม่ใช่เมนาลิน
อืม ไม่แอบดูด้วยเหรอมีกี่ชั้นอ่ะ
นี่ อุตสามชั้นน่ะ
มีชั้นไอ้ชั้นอะไรบ้างอ่ะ
มีเพื่อนๆอยู่อะไรเต็มหมดเลย
อืม จริงเหรอแล้วเพื่อนก็ใช่แอบดูเราเข้าหอไหม
มันก็ไม่แอบดูพวกเราหรอก
จริงเหรอ เราทำแบบนี้ไหม
ไม่ใช่ รู้ดีรู้งานนะ
คือไม่ก็ว่า
ถึงความรักของเราสองคน จะไม่ดังสมดังใจ
แล้วทำไมเหรอ
แต่พี่ก็จะขอสัญญา
ว่า
ว่าจะรักน้องตลอดไป ไปที่รัก
ไปไหนเหรอ
เข้า
ไปเลย
ถุงยางพร้อมไหม
อู้จนต้องใส่ถุงยางด้วยเหรอ
อ้าวรสช็อกโกแลต
เลย
ช็อกโกแลต
ว่าจะ มีรถไอ้รู้ไหม มีรถลอดช่องกะทิไหม
รสช่องไม่มีอันนี้รักเนี่ยรสช็อกโกแลต
เจ้าไปได้เหรอไหนขอดมดูสิ
เยี่ยม เอาเลย
ไอ้อุบาท
ไปเข้าหอเลย